สวัสดีค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานมาตรา 40 ขอนำเสนอข้อมูลสำคัญของประกันสังคมมาตรา 40 รู้ไว้ดีแน่ มาตรา 40 คือหลักประกันเพื่อผู้ประกอบอาชีพ อิสระ ฟรีแลนซ์ ค้าขาย ชาวไร่ ชาวสวน และผู้ที่อยู่นอกระบบงานประจำ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าถึงความคุ้มครองพื้นฐานได้อย่างเท่าเทียม มาดูวิเคราะห์ระหว่างทางเลือกที่ 2 เดือนละ 100 บาท และทางเลือกที่ 3 เดือนละ 300 บาท จากนายประกันสังคมประจวบกัน ตามมาเลยจ้า
ฟรีแลนซ์หลายคนอาจจะยังสับสนนะครับกับเรื่องประกันสังคมมาตรา 40 ว่าเอ๊ะจะเลือกทางไหนดี วันนี้เราจะมาเทียบให้ดูกันจะจะไปเลยครับว่าระหว่างทางเลือกที่ 2 กับทางเลือกที่ 3 เนี่ยมันต่างกันยังไง คือต้องยอมรับนะครับว่าสำหรับคนทำงานอิสระเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือ ถ้าวันหนึ่งเราป่วยทำงานไม่ได้ขึ้นมา แล้วรายได้จะมาจากไหนล่ะ จริงไหมครับนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นเลย ซึ่งภาครัฐเขาก็มีทางออกมาให้ครับ นั่นก็คือประกันสังคมมาตรา 40 ที่ออกแบบมาเพื่อคนทำงานอิสระโดยเฉพาะเลย และวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ 2 ทางเลือกยอดฮิตของโครงการนี้กันครับ เอาละครับ มันก็จะมี 2 ทางเลือกหลักๆ ให้เราดู ซึ่งราคาและความคุ้มครองเนี่ย โอ้โห ต่างกันคนละเรื่องเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า การจ่าย100กับจ่าย 300 ต่อเดือนเนี่ย มันให้อะไรที่ต่างกันบ้าง ง่ายๆเลยครับ ทางเลือกที่2เนี่ยจ่ายแค่เดือนละ100เดียวแลกกับสิทธิประโยชน์ 4 อย่าง ในขณะที่ทางเลือกที่ 3 จ่ายเพิ่มเป็น 300 บาท เพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเป็น 5 อย่างเลยนะ แถมความคุ้มครองในแต่ละด้านก็สูงกว่าด้วย นี่แหละครับคือโจทย์ข้อแรกเลยว่าจะเลือกความประหยัด หรือจะเลือกความคุ้มครองที่ครอบคลุมกว่า ทีนี้เรามาเจาะดูสิทธิประโยชน์ 4 ข้อที่ทั้งสองทางเลือกมีเหมือนกัน แต่บอกเลยนะครับว่าระดับความคุ้มครองเนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยแหละครับ เราจะมาเทียบให้ดูกันแบบหมัดต่อหมัดไปเลย เรื่องแรกเลยที่น่าจะกังวลกันมากที่สุด ก็คือเรื่องถ้าป่วยแล้วทำงานไม่ได้นี่แหละครับ ทั้งสองทางเลือกมีเงินชดเชยให้เหมือนกันนะ แต่ว่าจำนวนวันที่ให้เนี่ยต่างกันเยอะเลยครับ ดูสิครับ เงินชดเชยรายวันเนี่ยให้สูงสุด 300 บาทเท่ากันเป๊ะ แต่จุดที่ต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือจำนวนวันครับ ทางเลือกที่ 3 ให้ความคุ้มครองนานถึง 90 วันต่อปี มากกว่าทางเลือกที่ 2 ถึง 3 เท่า ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันคือความสบายใจที่ต่างกันลิบลับเลย โอเค แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์มันหนักกว่านั้นล่ะครับ คือป่วยหนักจนถึงขั้นทุพพลภาพทำงานยาวๆไม่ได้เลย ตรงนี้แหละครับ คืออีกจุดที่ความคุ้มครองของ 2 ทางเลือกนี้แตกต่างกันแบบสุดๆ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ถึงแม้เงินทดแทนรายเดือนจะได้เท่ากัน แต่ทางเลือกที่ 2 จะจ่ายให้แค่ 15 ปีนะครับ แต่ทางเลือกที่ 3 นี่สิครับ ให้ตลอดชีวิต โอ้โหคำว่าตลอดชีวิตเนี่ยมันให้ความรู้สึกมั่นคงต่างกันเยอะเลยนะครับ มาดูกันต่อในกรณีที่ ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ นั่นก็คือกรณีเสียชีวิต มาดูกันว่าค่าทำศพจะต่างกันขนาดไหน ตรงนี้ก็ชัดเจนอีกแล้วครับ ทางเลือกที่ 3 ให้เงินช่วยเหลือค่าทำศพถึง 50,000 บาท ซึ่งเป็น 2 เท่าของทางเลือกที่ 2 ที่ให้ 25,000 บาทเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ตัวเลข 50,000 บาทเนี่ยมันเหมือนการตอกย้ำคอนเซปต์ของทางเลือกที่ 3 เลยนะครับว่า ยอมจ่ายเพิ่มอีกนิดนึง แต่สิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดในทุกๆ ด้านจริง ๆ อ่ะ มาถึงสิทธิประโยชน์ข้อสุดท้ายที่มีเหมือนกันทั้งสองทาง นั่นก็คือเรื่องเงินออมตอนแก่หรือเงินบำนาญชราภาพครับ ในส่วนนี้จะเห็นว่าเงินที่รัฐบาลช่วยสมทบให้ในแต่ละเดือนเนี่ยสำหรับทางเลือกที่ 3 มากกว่าทางเลือกที่ 2 ถึง 3 เท่าเลยนะครับ จาก 50 บาทกลายเป็น 150 บาท ซึ่งในระยะยาวแล้วมันก็เป็นเงินก้อนที่ต่างกันเยอะพอสมควรเลย เอาละครับที่เราดูกันมาทั้งหมดเนี่ยเป็นความแตกต่างในเรื่องระดับความคุ้มครองใช่ไหมครับ แต่มันมีอยู่ข้อหนึ่งนะ ที่เป็นเหมือนตัวตัดสินเกมเลยก็ว่าได้ ใช่แล้วครับ มันคือเงินสงเคราะห์บุตร ซึ่งมีให้เฉพาะในทางเลือกที่ 3 เท่านั้นนะ ไม่มีในทางเลือกที่ 2สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแล้วก็ข้อนี้อาจจะเป็นตัวตัดสินเลยก็ได้ครับ คือเขาจะให้เงินช่วยเหลือเดือนละ 200 บาท ต่อลูก 1 คนนะครับ ตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึง 6 ขวบ แล้วก็ให้สูงสุดทีละ 2 คน ก็ถือว่าเป็นเงินช่วยเหลือค่าขนมลูกได้เลย พอเห็นภาพรวมความต่างทั้งหมดแบบนี้แล้วคำถามที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเลือกอันไหนดีล่ะที่มันเหมาะกับเราจริง ๆ ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ทางเลือกที่2เนี่ยก็เหมือนเป็นแผนเริ่มต้น สบายกระเป๋าหน่อย ส่วนทางเลือกที่ 3 คือจัดเต็มเลยครับ ลงทุนเพิ่มเพื่อความสบายใจที่ครอบคลุมกว่า ทั้งเรื่องจำนวนวันเจ็บป่วย การดูแลตลอดชีวิต และที่สำคัญที่สุดคือมีเงินสงเคราะห์บุตรด้วย วิธีเลือกง่ายๆเลยครับ คือลองถามตัวเองด้วยคำถามพวกนี้ดู 1. งบประมาณของเราไหวไหม 2. เรามีความเสี่ยงด้านสุขภาพที่ต้องกังวลเป็นพิเศษหรือเปล่า 3. เรามีครอบครัวมีลูกที่ต้องดูแลไหม และ 4. เรามองเป้าหมายการเงินในระยะยาวไว้อย่างไรคำตอบของคำถามเหล่านี้แหละครับ จะเป็นตัวชี้ทางให้เราเอง สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามนี้แหละครับว่า การจ่ายเพิ่มขึ้น แลกกับความอุ่นใจและความมั่นคงที่มันมากขึ้นเนี่ย มันคุ้มค่าสำหรับเราไหม ซึ่งคำตอบเนี้ยมีแต่เจ้าตัวเท่านั้นแหละครับ ที่จะตอบได้ดีที่สุด
งานประกันสังคม จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งานมาตรา40